สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ่อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าๆได้มื้อนี้เช้าสายๆพี่น้องอู้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เฝ้ากินก่อนเมื่อคืนนี้ผัดกินข้าว อิ่มแล้วผัดไม้บ่ดังพี่น้องกินได้นาทีกว่าๆครับอืมก็เลย จัดก้อยช่วงเช้าใหม่เลยบัดนี้ครับเดี๋ยวสิบ่มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้มื้อแลง อืม
เออ ตูอัดแล้วบ่ประตูเฮือน
ฝนมาแล้ว อืมจะแม่น
บ่ทันอัดดอกมือก่อน
ไอ้ กำลังสิกิน
บักน้อยนะ
ไม้บัด เสีย
เสียงเติบบ่บ่เห็นดีเดียว
กินตอนเช้าเป็นจังซี่แหละพี่น้องบ่าวแดงเลยกินในกลางคืนแมงวันหลายครับ อืม อืม ฟังเสียงฝนพร้อมครับ
เฮ้ย
มาเดี๋ยวได้บัตรเลย อืม มาแล้ว ตกแล้ว
เด้อ มันจะได้เว้าเขาเด้อ เด้อบุญหมดสาดเด้อญาติเด้อ ญาติตาย่าหา อย่าไม่อยากใจดี
เนื้อสดครับ งัวบ้านเฮามันแซ่บนะครับพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ว่าจะเอาบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้ามาฝากพี่ต้นน้องกับฝนตกก่อนครับ อืมตับ ก้อยเองครับ ห้องเลือดใบขาแล้วเนี่ย <laughs> พี่น้อง มามาอย่างหน้าครับ ฟังเสียงฝน นอนเย็นได้บัดนี้พี่น้อง สบาย ฝนตกดินครับ อืม อืม จวดจ้าขนาด เนี่ย ฟังไปลองฟังฟังครับ ฟังเสียงฝน บรรยากาศสุดยอดมาเลยครับโอ้ย ลงไห่ลงนาได้ได้บัดนี้ครับ บัดนี้ที่ได้ไปนั่งกินอยู่ให้นะบ่ได้ไปเอาบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าให้พี่น้องเบิ่งครับ หอม หอม ข่าอ่อนครับ หอมหอม เริ่มแห้งแล้ว โอ้ พี่น้องจะไม่ได้ยินเสียงกินได้แล้วบัดนี้ <laughs> ได้นอนเย็นได้บัดนี้ครับ สุดยอด โคตรแซ่บครับ เสียงก็เริ่มดังแล้ว <laughs> ผมคิดว่านะครับ น่าจะเบิดมือพี่น้อง คันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า มันมืดครึ้มไปเบิดเลยครับ เอา ฟังเสียง <laughs> ฝนตกพร้อมนะครับพี่น้องนะขอบคุณขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมที่เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับผมกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเบิร์ดสุขูทุกคนนอนรับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผมโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่ลาน้องนะครับผมสุขุสุขคนไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ